สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับพระเครื่องหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็นำเสนอนะครับเป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับของหลวงพ่อนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้ากะไหล่ทองนะครับ ออกพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ อ่าเหรียญรุ่นนี้สร้างน้อยนะครับค่าสร้างแค่เก้าสิบเก้าองค์นะครับผม นะครับเป็นเหรียญหลักหมื่นของหลวงพ่อนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับเป็นยันเก้านะครับแล้วก็เป็นพระพุทธโคดมนะครับผม นะครับ เป็นเหรียญประกอบนะครับก็คือเป็นเหรียญนะครับปั๊มแยกมานะครับแล้วก็มาใส่อุด รูปหล่อตรงกลางแล้วมีกิ่งนะครับผม นะครับ เป็นเหรียญหายากนะครับสร้างแค่เก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเหรียญนี้ถือว่าสวยนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ เป็นเหรียญราคาหลักหมื่นของหลวงพ่อนะครับ ตามหนังสือด้านหลังนะครับตัวอย่างนะฮะ นะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ห้า สอง หนึ่ง เก้า หก นะครับ พระเครื่องนะครับที่เช่าบูชาจากผมไปทุกรายการนะครับ รับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับขอบพระคุณครับ